สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็คือคลิป ไพ่เล่าเรื่องนะคะ น้ำจะตั้งชื่อคลิปเนี่ยตามพลังงานที่เราเปิดได้เลย เราก็จะไปลุ้นพร้อมๆกันเนาะว่าเรื่องราวความรักในวันนี้นะคะจะเป็นยังไง น้ำจะเปิดแค่ energy ในฝั่งของเขาเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้ไปเช็คในฝั่งของเรา เพราะสามารถดูได้ทุกราศีเลย แต่ต้องขอย้ำนะคะว่า มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะมันเป็น energy โดยรวมเนาะ โอเค เดี๋ยวน้ำขอเอาไพ่ออกก่อนนะคะ วันนี้นะคะน้ำจะเปิดไพ่ด้วยไพ่ชุดนี้นะคะ เพื่อไปดูว่า สถานการณ์ความรักนะคะ ของพลังงานคนคนนี้นะเป็นยังไง ขอให้เพื่อนๆนะ รับแต่ energy ที่ดีๆ กลับไปเท่านั้นนะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรง ก็ให้ทิ้งไว้นะคลิปนี้ อย่าไปอินหรือว่าซีเรียสกับมันนะคะ ขอให้ เข้ามาฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ หรือว่าเป็นไกด์ไลน์ หรือจะเข้ามาฟังสนุกๆนะคะ เป็นแบบนิทานก็ได้ ว้าว forgiveness นะคะ การให้อภัย ไพ่บอกว่า ไม่มีอะไรนะคะ ที่จะได้มาจากความผิดหวังที่เกิดขึ้นในอดีต คนคนนี้นะคะ เขา อยากได้รับการให้อภัยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดไพ่เพิ่มกันก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะ เปิดเรื่องมาก็ให้อภัยเลยนะคะนี่ อ่ะ โอเค ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่ต้องการจะเล่าอะไรคะ มา พร้อมนะ ขอทราบ energy ของคนคนนั้นค่ะ ที่ไพ่ต้องการจะเล่าถึง หนึ่งดาบนะคะ เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนชัดเจนเด็ดขาด เป็นคนที่แบบ เวลาที่เขาต่อสู้อะไรเนี่ย เขามักจะได้รับชัยชนะนะคะ ในเรื่องของการงาน เป็นคนฉลาดหลักแหลมมากๆ และในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย <coughs> เสียงน้ำไปแล้วนะคะ <laughs> และในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาต้องการที่จะได้รับนะคะ ชัยชนะ ชัยชนะในรูปแบบที่อยากเข้ามานะคะ ให้มันเคลียร์ ให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเลยนะคะ คือการได้รับการให้อภัย และกลับมานะคะ เพื่อเอาชนะหัวใจของเพื่อนๆ และจะทำให้ได้ด้วยนะคะ Emperor นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่อาจจะมีนิสัยที่เอาแต่ใจนะคะ เป็นคนดื้อรั้น บางครั้งก็ดูเผด็จการนะคะ เพราะมั่นใจในตัวเองมากไป ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะคะ น้ำมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ด้วย มีฟอร์ม ปากแข็งนะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็นก่อนหน้านั้นก็ได้ที่มันทำให้เขาเนี่ยต้องแบบ เสียเพื่อนๆไปหรือเปล่า เดี๋ยวน้ำขอไพ่นะคะ ความเหน็บหนาวนะคะ ถ้าในสำรับไพ่ original เนี่ย มันจะเป็นอัศวินถือดาบที่แบบขี่ม้ามาเลยใช่ไหมคะ มีการแบบพุ่งเข้ามานะคะ แต่อันนี้เขาเลือกที่จะพักดาบไว้ หยุดนิ่งนะคะ <laughs> เสียงน้ำไปแล้วจริงๆ เขาหยุดนิ่ง ด้วยความรู้สึกที่หนาวเหน็บ รู้สึกเจ็บปวดนะคะ กับ การกระทำของเขา ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่เคยแบบพยายามทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีอีโก้ มีอัตตานะคะ ที่มันทำให้เขาเนี่ย เหมือนเลือกที่จะหยุดนิ่งอะค่ะ Chariot นะคะ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด ในตอนนี้เลยอะ มันคือการที่เขานะคะ พยายาม ที่จะปรับสมดุล ปรับความคิดนะคะ ปรับพลังงานในตัวเขา ให้มีความกล้าหาญ กล้าที่จะเข้ามานะคะ เพื่อแบบ ทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เด็ดเดี่ยวนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาพักดาบไว้อะ อาจจะเป็นเพราะอีโก้ของเขานะคะ แต่ในใจเขาอะค่ะ เขายังไม่ได้ยอมแพ้ เขากำลังคิดหาวิธีนะคะ ที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ไปต่อ อยากทำทุกวิถีทางนะคะ Chariot น้ำรู้สึกว่า Chariot สำหรับทั่วไปเนี่ย มันจะเป็น ความหมายในเชิงแบบนักรบนะคะ เป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้ จะฝ่าฟันจนกว่าจะชนะนะคะ สิ่งที่เขาคิดเนี่ย คือเขาอยากที่จะฝ่าฟัน อยากกลับเข้ามาเอาชนะใจเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด เพื่อนๆและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆด้วยก็ได้ ในบางท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาติต่างศาสนา บางคนก็อาจจะเป็นคนไทยเนี่ยแหละ ที่อาจจะมีความมั่นใจนะคะ มีอีโก้ เป็นคนนิ่งๆนะคะ หรือมีความแตกต่างกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแตกต่างในด้านใด แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพยายามอะค่ะ เหมือนเขายังอยากที่จะพยายาม ยังไม่อยากที่จะยอมแพ้10 ดาบนะคะ โอ้ ตอนนี้เขาแสนสาหัสมากเลยนะคะ เขาเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผ่านมา เจ็บปวดกับการกระทำของตัวเองนะคะ เจ็บปวดกับนิสัยตัวเอง เหมือนเขากลับไปคิดถึงเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นนานแล้วนะคะ แล้วแต่กรณี แต่คนคนนี้ เขาหวนกลับไปนึกถึงนะคะ ด้วยความรู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดกับสิ่งที่เขานะคะ อาจจะเคย ทำไว้ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็มาจากอีโก้ จากอัตตาตัวตนของเขา มันเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรนะคะ เลยเหมือนเลือกที่จะหยุดนิ่งอะ อยู่กับตัวเองด้วยความรู้สึกที่มันหนาวเหน็บนะคะ คิดทุกวันนะคะ อยากให้เพื่อนๆแบบให้โอกาสเขา ให้อภัยเขา ยกโทษให้กับฉันเถอะ อะไรอย่างเงี้ย The Death นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการจบกันไปแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆของเพื่อนๆเนาะ เป็นคนเก่าแบบ คนคุยเก่า แฟนเก่า คนรักเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่า น้ำรู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เหมือนเขาเข้าใจนะคะว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้มันจบลงแล้ว เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ 6ถ้วยนะคะ 5ถ้วย โอ้ เขาเศร้ามากเลยนะคะ พลังงานเนาะ มีความเศร้าอะค่ะ เขายังคงอาลัยอาวรณ์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังไม่ได้ตัดใจ ยังรู้สึกคิดถึงอยู่เสมอเลย อยากให้มีลมเนี่ยพัดหวนคืนมานะคะ เขารู้สึกว่า เพื่อนๆน่ะเป็นคนที่เขาแบบมีความผูกพันนะคะ มันดูแบบแม้ว่าห่างกันไปแค่ไหนเนี่ย เขาก็ยังคงคิดถึง เพื่อนๆอยู่เสมอนะคะ ต่อให้จะมีการจบความสัมพันธ์กันไป เดี๋ยวน้ำขออนุญาตนะ มาดูกันต่อนะคะ ความรักจะเป็นยังไงคะเนี่ย ไพ่ต้องการเล่าถึงพลังงานเขายังไง เขาเศร้ามากเลยนะคะเนี่ย แต่ทำเป็นเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรอะ ทำเป็นเย็นชานะคะ เอาผ้ามาคลุมหัวด้วยเนี่ย ดูลึกลับไปอีกนะคะ ฟีลประมาณว่าไม่อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดอะไร เขาไม่อยากให้เพื่อนๆรับรู้เลยนะคะ ว่าเขาเจ็บปวดหรือว่าเสียใจ เขาปิดบังความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ ด้วยภาพที่ดูเย็นชา ดูไร้หัวใจนะคะ ทำเป็นเข้มแข็ง ทั้งที่จริงเนี่ยเขาเศร้าแล้วก็เจ็บปวดมากๆ พลังงานของเขาอะ ขอดูใบสรุปค่ะ 2ดาบนะคะ ดูสิ พลังงานเขาขึ้นไพ่ดาบเยอะมากนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่คิดมากด้วย แล้วก็เงียบ มีความเงียบนิ่งนะคะ เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เลยอะ เหมือนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ เพราะอาจจะมีการจบกันไปแล้ว ซึ่งเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากการที่ได้แต่ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงความทรงจำเก่าๆ ระหว่างเขากับเพื่อนๆ แล้วก็หวนกลับไปคิดถึงนะคะ อุ๊ย ใต้สำรับ เจวิล เขาไม่เคยตัดใจนะคะ แล้วก็ เอาเพื่อนๆออกจากความคิดของเขาได้เลย เนี่ยยังคงแบบ นึกถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้ว่าจะทำเป็นเหมือนกับเย็นชาไร้หัวใจนะ แต่คนคนนี้เขายังคงคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ น้ำมองว่าพลังงานเขาในตอนนี้อาจจะมีการเงียบไป ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ ทำเป็นเหมือนไม่สนใจ ไม่ได้แคร์อะไรนะคะ อาจจะดูนิ่งมากๆ จนเพื่อนๆไม่รู้เลยว่า เฮ้ย เธอยังเสียใจ ยังคิดถึงเราอยู่หรอ ประมาณนี้ค่ะ เขาดูเย็นชามากเลยนะคะเนี่ย เขารู้สึกได้เลยว่าเพื่อนๆนะคะ แบบ มีการถอยออกไป มีการตั้งกำแพงขึ้นนะคะ สร้างแบบ safe zone นะคะ ขึ้นมาป้องกันตัวเอง <laughs> อันนี้น้ำแบ่งเป็น2กรณีนะ ที่น้ำรู้สึกนะคะ น้ำรู้สึกว่าถ้านี่คือตัวเขาอะ เขาก็ถอยออกไปตั้งหลักนะคะ เป็นการถอยออกไปตั้งหลักในรูปแบบที่เขาก็มีเราอยู่ในความคิดตลอด แต่เขาไม่แสดงออก สิ่งที่เขาแสดงออกให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย คือการ ใส่ผ้าคลุมเอาไว้นะคะ ไม่ให้รับรู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง หรือว่าคิดอะไร เหมือนพยายามปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ เหมือนเขาปล่อยไปตามโชคชะตา แม้ว่าเขาจะยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่เสมอ คิดอยู่ตลอดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นด้วย แต่แบบพยายามไม่คิดอะ เนี่ยสองดาบคือการแบบตัดสินใจไม่ได้นะคะ อารมณ์ประมาณว่า ทุกอย่างมันชัดเจนอะตั้งแต่ที่เขานิ่งไปเงียบไป เขายิ่งคิดถึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ มาดูกันต่อนะคะ น้ำใช้ออราเคิลชุดนี้นะ ขอไกด์ไลน์จากเขาหน่อยค่ะ ไพ่ต้องการจะเล่าถึงเขายังไง เคมีนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ มีเคมีบางอย่างที่มันแบบ ดึงดูดกับเขามากๆ เคมีมันตรงกัน และเขาไม่เคยเจอใครนะคะ ที่เขารู้สึกแบบ หลงไหลอะค่ะ น้ำก็ลืมเช็ดฝุ่น เขารู้สึกหลงไหลเพื่อนๆมากเลยนะคะ อารมณ์แบบ ไม่เคยเจอใครอะค่ะ ที่มี ความน่าหลงไหลเท่านี้นะคะ มีแรงดึงดูดทำให้เขาแบบคิดถึง เสน่หา เร้าร้อน <laughs> เขามี passion นะคะ มี passion เห็นไหม น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้เขายังมีความหวังนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ทำอะไรอะ แต่พลังงานเขาอะค่ะ เขาแบบ เนี่ย เขาคิดถึงเพื่อนๆตลอดนะคะ เขายังไม่เคยยอมแพ้เลยนะคะ ระหว่างเขากับเพื่อนๆน่ะ ฉันไม่เคยยอมแพ้เลย กับเรื่องระหว่างเรา ฉันยังคงมีความหวังอยู่เสมอ แต่น้ำขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ น้ำรู้สึกว่ามันติดเทียนเกินไป เขากลัวมากๆนะคะว่าในเวลาที่เขากำลังจะกลับมากำลังจะ take action เนี่ย เขากลัวว่ามันอาจจะสายเกินไป กลัวว่ามันจะไม่ทันนะคะ <laughs> วุ่นวายกับการจัดไพ่นะคะ มา ขอดูอีกค่ะ ไพ่ต้องการจะบอกอะไรเพิ่มเติม ฉันฝันกลางวันถึงเธอ และรู้สึกว่าฉันน่ะ โหยหาถึงเธออยู่เสมอเลย ทุกครั้งที่เขาหลับตานะคะ แม้จะเป็นตอนกลางวันก็ตาม ภาพของเพื่อนๆนะคะ มักจะลอยเข้ามา ทำให้เขาแบบนึกถึงนะคะ แอบเก็บเพื่อนๆไปฝันด้วยนะเนี่ย <laughs> ฝันกลางวันนะคะ ฉันรู้สึกว่าส่วนหนึ่งของฉันหายไป เมื่อฉันไม่มีเธอ เขารู้สึกว่าเขาขาดอะไรไปในชีวิตนะคะ ตั้งแต่วันที่เขาแบบไม่มีเพื่อนๆ เขารู้สึกเหมือนกับขาดหาย ใต้สำรับนะคะ ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจ ว่าฉันรู้สึกยังไง เขาอยากให้เพื่อนๆเข้าใจในสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ น้ำรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่แบบ อาจจะเคยวิ่งหนีความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาแบบเขาเข้าใจแล้วอะค่ะ เขาได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะ หนึ่งดาบ มันคิดได้แล้วเข้าใจแล้วว่า เหมือนเขาเข้าใจแล้วนะคะว่า ไม่ว่าตัวเขาจะวิ่งหนีความสัมพันธ์นี้ไปไกลเท่าไหร่ เขากลับไม่เคยวิ่งหนีใจตัวเองได้เลย เพื่อนๆก็ยังวนอยู่ในหัวของเขา อยู่ในความคิดของเขาเสมอนะคะ และเขากลัวเหลือเกินว่าจะกลับมาไม่ทัน แม้ว่าตัวเขาจะยังมีความหวังในความสัมพันธ์นะคะ เพราะมันยังมีแรงดึงดูดอันมหาศาลที่เขารู้สึกว่า เขาไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมเพื่อนๆถึงดึงดูดเขาได้มากขนาดนี้นะคะ แม้จะมีการจบกันไปแล้ว แต่ก็ยังคงคิดถึง ยังคงโหยหา และที่มันแย่กว่านั้นนะคะ เขาเป็นฝ่ายที่วิ่งหนีไปเองด้วย แต่กลับรู้สึกว่าไม่เคยเอาเพื่อนๆออกไปได้เลยอะ วิ่งไปไกลแค่ไหนนะคะ เหมือนเติมน้ำมันฟรีอะ ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เคยไกลไปจากใจเลย วันนี้น้ำใช้เป็นไพ่เนาะของซีดนะคะนี่ ขอดูหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดเขาจะพูดนะคะ เขาจะพูดอะไร อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธอ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ ช่วงนี้น้ำเจ็บคอนะคะ ถ้าเกิดน้ำพูดไม่ชัดบ้าง พูดผิดบ้างต้องขออภัยนะคะ อาจจะมีเสียงแหบๆนิดนึง ไม่อยากเรียกร้องใดๆมากไปกว่านี้ ฉันไม่อยากทำให้เธอเสียใจ ที่ไม่กล้าเริ่ม เพราะไม่รู้จะเริ่มอย่างไร นี่ไงใบสรุปอะค่ะที่น้ำบอกว่า เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ เขาเลยไม่กล้าที่จะเริ่มสักที เลยได้แต่กลัวว่ามันจะสายเกินไปไหม เพราะเขาไม่กล้า เหมือนอาจจะยังมี ความมีอีโก้ของเขาด้วยนะคะ ที่เขารู้สึกว่า มันเป็นข้อเสียของเขา ใจหนึ่งเหมือนคนที่แบบใจหนึ่งก็อยากเข้าหา อีกใจหนึ่งก็ไม่กล้านะคะ ใต้สำรับ เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม <laughs> ฉันกลัวว่าจะเสียเธอไปจริงๆนะคะ แถมให้อีกอันหนึ่งนะคะ มาน้ำขอดูนะคะ ไพ่ออราเคิล ปิดจบแล้วกันเนาะ โดยใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า ไพ่ต้องการจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาคะ ปาฏิหาริย์นะคะ มิราเคิล ไพ่บอกว่า ความฝันของเพื่อนๆนะคะ กำลังจะเป็นจริงในไม่ช้า โปรดจงเชื่อมั่นในหัวใจของคุณ และทำตามคำแนะนำต่อไป สิ่งที่มันเหลือเชื่อนะคะ หรือว่า Amazing เป็นเหมือนกับปาฏิหาริย์สิ่งดีๆนะคะ และดูต้นไม้นี้สิแบบมีเครื่องหมายยินหยางด้วยนะคะ การรวมตัวกัน ความสมดุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักในครั้งนี้ หรือว่า เกี่ยวกับชีวิตของเพื่อนๆนะคะ น้ำรู้สึกว่ามันกำลังจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น สิ่งดีๆนะคะ จะเข้ามาหาเพื่อนๆ มาเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เรามาปิดจบกันด้วยไพ่แองเจิลนะคะ ให้แองเจิลช่วยไกด์ไลน์เพื่อนๆหน่อยค่ะ ที่มาเจอคลิปนี้ ขอคำแนะนำหน่อย It's your belief นะคะ มาอีกแล้ว โปรดจงเชื่อนะคะว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆนะคะ ความสำเร็จต่างๆ รวมถึงความรักในครั้งนี้ด้วยนะคะ Let's go อะไรที่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ก็ให้ปล่อยมันไป สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์ไว้ แต่หากใครที่รอคอยเขาคนนี้อยู่นะคะ ไพ่บอกว่า โปรดจงให้อภัยนะคะ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องนี้ไป ขอให้เชื่อนะคะ ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรา แล้วเพื่อนๆก็จะไปดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาจริงๆนะคะ <laughs> Big Happy Change นะคะ การเปลี่ยนแปลง ที่จะนำความสุขที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้เชื่อมั่นนะคะ ในการกระทำของเรา คิดแต่สิ่งที่ดีๆ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาเท่านั้นนะคะ เนี่ย ใครที่เจอกับสถานการณ์ที่แบบ <coughs> ยากลำบากนะ ก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้ว และนับจากนี้นะคะ ชีวิตของเพื่อนๆก็เหมือนกับกำลังจะมีเรื่องดีๆอ่ะ ปาฏิหาริย์ความฝันที่กำลังจะเป็นจริงนะคะ ไพ่บอกว่าให้เพื่อนๆเนาะ ทำตามคำแนะนำต่อไปนะคะ แล้วสถานการณ์ต่างๆในชีวิตเนี่ยมันก็จะดีขึ้น จะได้พบกับความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ภายในปีนี้ ลงมาอีก ขอให้แบบรอคอยนะคะ ด้วยความสนุกสนาน รอคอยด้วยความสุขนะคะ โอเคค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาในทุกเรื่อง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย